ลาวเข้าขั้นวิกฤตข้าราชการทหารตำรวจแห่กันลาออกไปทำงานยังต่างประเทศทนค่าครองชีพไม่ไหวจากกรณีเกิดปัญหาข้าราชการทหารตำรวจในสปป.ลาวพากันลาออกไปขายแรงงานในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศเกาหลีใต้หรือประเทศไทยเพราะได้ค่าจ้างที่สูงกว่าเป็นราชการในสปป.ลาวรัฐบาลลาวมีนโยบายที่จะปรับเพิ่มเงินอุดหนุนให้ข้าราชการทหารตำรวจข้าราชการบำนาญไม่เกินเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ก็จะได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจการเงินของประเทศนางทิพกรจันทวงศาห้องว่าการสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงผลการประชุมของคณะรัฐบาลครั้งที่สองที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่ามีมติให้เพิ่มเงินอุดหนุนให้กับพนักงานข้าราชการทหารตำรวจอย่างช้าที่สุดในไตรมาสที่สองของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการปรับเพิ่มเงินอุดหนุนค่าครองชีพที่ไม่เกี่ยวข้องกับเงินเดือนของพนักงานข้าราชการทหารตำรวจจากปัญหาเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆซึ่งจะได้เพิ่มเงินอุดหนุนจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น กีบหรือประมาณ สองร้อยสามสิบ บาทต่อเดือนนอกเหนือจากเงินเดือนก่อนหน้านี้เมื่อเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รัฐบาลลาวได้เพิ่มเงินอุดหนุนค่าครองชีพให้กับพนักงานข้าราชการทหารตำรวจที่ได้เงินเดือนน้อยต่ำกว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสน กีบหรือประมาณ สองพันห้าร้อย บาทถึงแม้ว่าจะได้มีการเพิ่มเงินอุดหนุนแล้วก็ตามแต่ในความเป็นจริงก็ยังไม่เพียงพอในการดำรงชีวิตและไม่สอดคล้องกับค่าครองชีพในลาวในหลายเดือนที่ผ่านมามีพนักงานข้าราชการทหารตำรวจในเขตปกครองต่างๆพากันลาออกแล้วไปทำงานทั้งภายในประเทศและในต่างประเทศเนื่องจากรายได้ที่ได้รับไม่เพียงพอต่อการยังชีพโดยเฉพาะทหารชั้นผู้น้อยที่อยู่ตามแนวชายแดนถึงแม้ว่าพวกเขาจะได้รับเงินอุดหนุนพิเศษนี้จากทางกองทัพแล้วก็ตามแต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพจำใจต้องยอมรับเพราะไม่มีทางเลือกในการประกอบอาชีพและแสวงหารายได้ทางอื่นนอกจากนั้นถึงแม้ว่าบรรดาทหารที่อยู่กรมกองต่างๆจะได้รับเงินอุดหนุนจากกองทัพแต่ก็มีเงื่อนไขว่าทหารที่เป็นโสดหรือทหารที่ยังไม่มีครอบครัวจะถูกหักเงินเดือนเพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟให้กับหน่วยงานที่ตนสังกัดอยู่ประมาณ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น กีบต่อเดือนหรือประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทต่อเดือนและแต่ละกรมกองที่ตัดเงินส่วนนี้ออกนั้นก็ไม่แน่นอนบางแห่งก็หักค่าน้ำค่าไฟค่าห้องทำงานบางแห่งก็หักมากบางแห่งก็หักน้อยสมมติว่า ปกติได้เงินเดือนหนึ่งล้านห้าแสนกีบ ถ้าคนไหนมีครอบครัวก็จะหักหนึ่งแสนกีบ เหลืออยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนกีบ ถ้าคนไหนโสดก็จะถูกหักมากกว่า ซึ่งบางคนเหลือเงินเดือนไม่ถึงหนึ่งล้านกีบด้วยซ้ำ หรือไม่ถึง หนึ่งพันหกร้อย บาท ถึงแม้ว่าทางราชการได้จัดสรรงบประมาณส่วนหนึ่งไว้อุดหนุนสำหรับค่าครองชีพให้พนักงานข้าราชการทหารตำรวจที่ได้รับเงินเดือนน้อยกว่าหนึ่งล้านเจ็ดแสนกีบแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีทหารชั้นผู้น้อยจำนวนมากที่เข้าเกณฑ์แต่ก็ยังไม่ได้รับเงินอุดหนุนดังกล่าว เมื่อเป็นดังนี้ทหารชั้นผู้น้อยจำนวนหนึ่งได้ลาออกจากราชการเพราะไม่พอใจที่ได้รับเงินเดือนไม่ถึงหนึ่งล้านกีบ ซึ่งไม่เพียงพอต่อการยังชีพ ท่ามกลางสภาวะเงินเฟ้อและเศรษฐกิจของประเทศที่ไม่ดี ทางรัฐบาลสปป.ลาวก็ได้หาวิธีแก้ไขปัญหาข้าราชการลาออก รวมทั้งปัญหาประชาชนได้พากันหนีไปทำงานยังต่างประเทศเป็นจำนวนมาก จนทำให้ประเทศชาติขาดแคลนแรงงาน ถึงอย่างไรก็ตามรัฐบาลลาวก็ได้หาวิธีแก้ไขโดยได้ปรึกษาหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะสภาอุตสาหกรรมและการค้า และศูนย์กลางสหพันธ์สันนิบาตชาติลาว หารือเรื่องการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ ปรับปรุงสถานที่ทำงานให้ดีขึ้น และเปิดโอกาสให้คนลาวได้มีโอกาสพัฒนาฝีมือแรงงาน ทั้งนี้ทั้งนั้นปัญหาการขาดแคลนแรงงานในประเทศก็ได้ส่งผลให้ในระยะ สอง ปีที่ผ่านมา โครงการก่อสร้างหลายแห่งตลอดจนถึงการผลิตอุตสาหกรรมในประเทศต่างได้รับผลกระทบประสบกับการขาดแคลนแรงงานอย่างหนัก ขาดแคลนแรงงานที่มีฝีมือ โครงการก่อสร้างสะพาน ถนน อาคารต่างๆ ไม่สามารถก่อสร้างได้ตามแผนที่วางไว้ เพราะขาดแคลนแรงงาน ช่างก่อสร้าง ซึ่งหนีไปทำงานที่ประเทศไทยกันหมด เหตุเพราะได้รับค่าจ้างสูงกว่าในลาว ดังนั้นโครงการก่อสร้างต่างๆจึงจำเป็นต้องเปิดรับสมัครคนงานเป็นจำนวนมาก โรงงานในเขตเศรษฐกิจพิเศษนครหลวงเวียงจันทร์ขณะนี้ก็ขาดแคลนแรงงานหลายพันคน บางบริษัทได้เปิดรับสมัครคนงานใหม่ ทั้งผู้ที่มีประสบการณ์และแรงงานทั่วไป แต่ปรากฏว่าไม่มีคนงานไปสมัครทำงานเท่าที่ต้องการ นอกจากนี้หลายๆบริษัทในลาวที่ต้องการแรงงานก็ได้ประกาศรับสมัครคนงานอีกเป็นจำนวนมาก โดยจะจ่ายค่าจ้างตามค่าแรงขั้นต่ำคือ หนึ่งล้านหกแสนกีบต่อเดือน หรือประมาณ สองพันสี่ร้อย บาทต่อเดือน พร้อมกับมีสวัสดิการต่างๆ ซึ่งผู้ที่มีประสบการณ์ก็จะได้รับค่าจ้างที่สูงขึ้น แต่ปรากฏว่ามีคนสนใจไปสมัครทำงานจำนวนน้อยมาก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมลาว กล่าวในการประชุมสภาแห่งชาติลาวเมื่อปลายปี สอง พันห้าร้อยหกสิบหก ว่าคนลาวพากันไปทำงานที่ต่างประเทศจำนวนมาก ก็เพราะว่าประเทศลาวมีสภาพเงินเฟ้อ ราคาสินค้าแพง เงินกีบอ่อนค่ามากๆ และประเทศไทยก็ต้องการแรงงานมากขึ้น ในขณะเดียวกันนายจ้างไทยก็ให้ค่าจ้างและสวัสดิการดี ซึ่งโรงงานที่ประเทศลาวไม่สามารถทำแบบเขาได้มีแรงงานท่านหนึ่งที่อยากไปทำงานต่างประเทศ พูดว่าชาวลาวจำนวนมากอยากไปทำงานยังต่างประเทศ ก็เพราะว่าในประเทศลาวกำลังเผชิญกับปัญหาเงินเฟ้อ เงินกีบอ่อนค่าอย่างมาก ประชาชนลาวเกิดความทุกข์ยากสำหรับผู้ที่ทำงานรายได้ก็ต่ำ สาเหตุมาจากเงินเฟ้อทำให้สู้กับค่าครองชีพไม่ไหวในแต่ละเดือน เป็นเหตุผลที่สำคัญที่ทำให้คนลาวหลั่งไหลไปทำงานยังต่างประเทศ เช่นที่ประเทศไทยที่ค่าจ้างสูงกว่าอยู่ในลาวหลายเท่าในปัจจุบันรัฐบาลลาวได้ส่งเสริมให้คนลาวทำงานอยู่ภายในประเทศ มีการจัดงานตลาดนัดแรงงานขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ก็ได้มีการจัดงานดังกล่าวที่ศูนย์การแสดงสินค้าลาวไอเต็ก นครหลวงเวียงจันทร์ แต่ปรากฏว่าการจัดงานดังกล่าวไม่ได้รับผลสำเร็จเท่าที่ควร เพราะบรรดาผู้ประกอบกิจการในลาวที่ให้ค่าจ้างสูงก็ต้องการแต่คนงานที่มีการศึกษาสูงๆ มีประสบการณ์ มีฝีมือที่ดี เหตุที่เงินเฟ้อเงินกีบอ่อนค่า ค่าแรงขั้นต่ำที่ลาวได้กลายเป็นค่าแรงขั้นต่ำที่ต่ำที่สุดในอาเซียน ต่ำกว่าเมียนมา กัมพูชา เวียดนาม และไทย ทำให้คนลาวไม่อยากทำงานในประเทศตนเอง นับตั้งแต่การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เป็นต้นมา จำนวนคนลาวที่ไปทำงานในต่างประเทศเพิ่มสูงขึ้นถึงร้อยละเจ็ดสิบ และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ชาวลาววัยหนุ่มสาวหลายคนที่ไปทำงานที่ต่างประเทศ รวมทั้งพนักงาน ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ ก็ได้ลาออกเป็นจำนวนมาก เพื่อไปทำงานยังต่างประเทศ เช่นที่ประเทศไทย จึงทำให้ในตอนนี้รัฐบาลลาวให้ความสนใจแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างจริงจัง และเร่งด่วน เพราะพนักงานข้าราชการเป็นฟันเฟืองที่สำคัญในการขับเคลื่อนประเทศชาติ รวมทั้งแรงงานก็เป็นสิ่งที่ประเทศชาติขาดไม่ได้ อ้างตามข้อมูลจากกรมแรงงาน กระทรวงแรงงาน และสวัสดิการสังคมของลาว ในปี สองห้าหกหก มีคนลาวเดินทางไปทำงานที่ประเทศไทยแบบถูกกฎหมายหรือ เอ็ม โอ ยู จำนวน ห้าหมื่น กว่าคน ไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้จำนวน สองพันห้าร้อย คน และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอให้ท่านผู้ชมชมกันนะครับ ท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นประการใด แสดงความคิดเห็นมาบอกกันบ้างนะครับ ท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขในการรับชม ร่ำรวย ร่ำรวย สวัสดีครับ